พวกสู มาสเตอร์คอนเน่ลงคลิป วันจันทร์ถึงศุกร์กัน เวลา 4 โมงเย็น วันเสาร์อาทิตย์เวลา 10 โมงเช้า อย่าลืมไปแลกันนะ ไปแลกัน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับมาสเตอร์คอนเน่นะครับ อยู่กับรายการคุยกันวันจันทร์เป็นรายการใหม่นั่นเองครับทุกคน ซึ่งผมอัดคลิปแล้วมันมีปัญหาเมื่อคืนนะ ก็เลยแม่งมีปัญหาสองคลิปเลย ตัดสินใจที่จะนอนนะทุกคน แล้วก็มาอัดรุ่งเช้าเลย ก็ตอนนี้เราได้กินข้าวกับไข่ต้ม เราได้แบบออกกำลังกายไง แล้วเราต้องกินของที่มันมีประโยชน์ ใช่ไหม ก็รายการคุยกันวันจันทร์ก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ คุยกับคนดูนะครับ ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อน เราจะมาคุยเรื่อง Q&A กันหน่อยทุกคน <coughs> เรื่อง Q&A เราจะทำ อาจตัดสินใจจะทำวันศุกร์นี้ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันยังไม่มีโหวตเลยอะว่าอยากให้ทำไหม แต่คอนเน่อะ ส่วนตัวคอนเน่ คอนเน่อยากทำมากเลย คอนเน่อยากทำให้คนดูได้แบบนี้เหมือนช่องอื่น ช่องอื่นเขาก็ทำใช่ไหมล่ะ ช่องเราก็อยากทำบ้างไง <coughs> ทำหวังคุยกับคนดูอะ ไม่ได้หวังยอดวิว <coughs> มากสักเท่าไหร่ ก็อยากให้คนดูช่วยเป็นกำลังใจให้คอนเน่หน่อยนะครับ คอนเน่ก็ทำเต็มที่ที่สุดที่คอนเน่จะทำได้ ณ ตอนเนี้ย คอนเน่แบบ บอกกับตัวเองว่า สักวันคนดูคนติดตามก็ต้องเยอะเว้ย เราก็อย่ามาท้อแท้ เราอย่าท้อแท้ชีวิตทุกคน ชีวิตเราอีกไกลต้องสู้ไปให้ถึง ก็เหมือนทุกคนที่เขาทำ YouTube อะครับ เขาเริ่มจากเริ่มต้น ปานกลาง ขั้นกว่า ขั้นสุด แล้วก็มาขั้นสูง มันมีเริ่มต้น ขั้นกลาง ขั้นกว่า ขั้นสุด ขั้นสูง ห้าขั้นด้วยกัน กว่าเราจะผ่านห้าขั้นนี้มาได้ มาถึงขั้นสูงสุด มันยากลำบากมากทุกคน แต่คนที่เขาทำ YouTube เขาก็พยายามทำให้สำเร็จนะ <coughs> ก็เหมือนเพลงที่คอนเน่แต่งไปครับคอนเน่ไม่ยอมแพ้ผมก็ไม่ยอมแพ้ด้วยแม้คนดูจะน้อยผมก็ยังทำ คนติดตาม ถึงจะถึง40แล้วผมก็ยังทำให้มันถึง50 50เสร็จทำให้มันถึง100 100เพิ่มไปเรื่อยๆจน ได้รับโล่ YouTube ได้รับโล่อะไรทุกคน คือที่คอนเน่มาทำตรงนี้เพราะว่า คอนเน่มาทำ เพื่อให้พ่อของคอนเน่ สบายใจสบายกายทุกคน คอนเน่เห็นแกเหนื่อย คอนเน่ก็เลยแบบ เอาวะไงเราเรียนอยู่เราก็หางานเสริมได้แค่ทำ YouTube นี่แหละ เราก็ทำ YouTube ไปทำแบบ ทำให้มันได้ ทำทั้ง YouTube ทั้ง TikTok อ่ะทุกคน ทำเพื่อให้ที่มันจะ ได้ไอ้ YouTube ไอ้ TikTok ตรงนี้มา เพื่อที่จะให้มันรวย เพื่อที่จะให้มันโล่ YouTube คน ถ้ามันได้เงินนะมันรวยจริงๆอ่ะพ่อคอนเน่แกโคตรภูมิใจมากเลยเว้ย ที่คอนเน่ทำได้แต่คอนเน่ก็ไม่รู้ว่าคอนเน่จะทำสำเร็จไหมนี่ทุกคนก็เลยบอกว่าอย่ายอมแพ้อย่าท้อแท้กับชีวิตของตัวเองก็ <coughs> นะโอเคจบเรื่องนี้ก่อน ส่วนเรื่องยอดซับตอนนี้ยอดซับ40แล้วครับทุกคน40แล้วก็เป็นการดีมาก เป็นการดีมากยอดซับ40ภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจที่ตัวเองเป็นตัวเอง แม้ใครจะมาบอก ผมปัญญาอ่อนอัดคลิปเหี้ยปัญญาอ่อน ผมไม่สนทุกคน ผมจะไม่ชอบมันผมก็ไม่สนผมจะไม่ยอม ผมจะไม่เอาตัวเองไปตอบโต้กับสิ่งที่มันไม่มีความหมายทุกคน คือเขาไม่อยากดูเขาก็ไม่ต้องดูใช่ไหมทุกคน แล้วก็ทำให้ทุกคนที่เขาอยากดูอ่ะได้ดูคลิปว่า <coughs> นะเรายัง สามารถทำได้ให้คนนี้ชอบเราเราสามารถทำได้หมดแหละ ก็ส่วนมากก็จะมีแต่คนมาดูใช่ไหมก็อยู่โรงเรียนก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปผม ผมก็โอเคให้ถ่ายจับมือผมก็ให้จับมือคือตรงนี้ผมจะไม่ยิงเลยทุกคนถ้าทุกคนเห็นรูปผมตรงไหนคือผมไม่ยิงเลย ผมสามารถเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถ่ายรูปได้ ทุกคนรู้จักช่องนี้ไหม ผมไม่ได้แอบ ผมไม่ได้อ้างอิงนะ ช่องพี่เนม MNJ ครับ กว่าแกจะได้แบบนี้ แกสู้ชีวิตมากเลยนะเว้ยพี่เนมอะ ทั้งแรงกดดันให้เปิดหน้า ทั้งแกไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอีก จนแกได้มาเป็นตัวของตัวเองก็ตอนนี้ครับ แต่ก่อนแกไม่เปิดหน้าเลยนะเว้ย จนคนดูช่องแกบอกให้เปิดหน้า แกถึงได้เปิด เพราะอะไร เพราะคนดูอยากเห็น แต่แกไม่อยากเปิด แต่แกก็ต้องเปิดเพื่อให้คนดูสบายใจ ให้คนดูได้เห็น นั่นแหละครับ ความพยายามและสู้ชีวิตของแก <coughs> แกไม่ท้อแท้เลย จนมาวันหนึ่งแกทำช่องไม่ไหวแล้ว เพราะแกงานเยอะมาก ทั้งสบู่เฟด้า ทั้งอะไรต่ออะไรอีกอะ นั่นแหละ <coughs> ทำชื่อหมด เชี่ย ผมก็เลยบอกว่า เออ อย่าท้อแท้ในโชคชะตาชีวิตของตัวเอง ก็ขอให้ยอดซับปังๆ ขอให้ยอดไลค์ปังๆ ขอให้ยอดทุกอย่างปังๆ หมดเลยครับทุกคน ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องมาสเตอร์คอนเน่ด้วยนะครับ ให้ถึง 100 ซับ ให้ถึงไปไกลๆ ให้สุดไกลเลยทุกคน ก็คุยกันวันจันทร์ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คอนเน่ บาย ชา